สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูเอาใจสายคีโตจีนิกมาฝากกันนั่นก็คือ เมนูผัดหมูสามชั้นคีโตนะคะ ก่อนไปดูเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ตอนแรกนะคะ เราจะใส่พริกลงไปนะคะ อันนี้เราจะใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ จินดานะคะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะตำกันค่ะ ตำให้ละเอียดเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่กะปิคีโตลงไปค่ะ เราจะได้เครื่องแกงในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมในส่วนของหมูสามชั้นกันต่อ ทีนี้เราจะหั่นกันนะคะ ให้บางๆหน่อยนะ ใช้ประมาณสองเส้นนะคะ ประมาณสองร้อยกรัมนะ ทีนี้นะคะ เราเลือกใช้น้ำมันมะกอกค่ะ เป็นการเอาน้ำมันดีเข้าร่างกายนะคะ ใส่สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาเครื่องแกงที่เตรียมไว้นะคะ ผัด ให้หอมนะคะ แล้วตามด้วยนี่เลยค่ะ หมูสามชั้นที่เตรียมไว้นะคะ ตามด้วยน้ำซุปนะคะ หรี่ไฟต่ำ ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่นะคะทิ้งไว้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะเราก็จะเห็นในลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะมันจะนุ่มด้วยนะวิธีตุ๋นอย่างนี้นะคะทีนี้นะคะเราก็จะใช้นะคะน้ำมันหอยคีโตกัน ผัดสตอค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปิดนะคะฝาอีกแป๊บหนึ่งนะคะตุ๋นให้สตอมันดูรู้สึกว่ามันจะสลดสักนิดนึงนะคะ ค่ะพอเราเปิดมาน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟแค่นี้เราก็จะได้เมนูหมูสามชั้นนะคะผัดสตอแบบคีโตเจนิกกันแล้วนะคะก็ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ